หลิน ถ้าตอนนี้เราขอโอกาสอีกครั้ง ยังทันไหม
เย้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ทักทายคุณผู้ชมทางช่องเรานิดหนึ่งทีละคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ชื่อเสียงเรียงนามรับบทเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อนนท์ครับนนท์ครับผม ครับ Riser Music ครับ
ครับผม Riser Music แล้ว
GMMTV ด้วย
GMMTV ด้วย
ครับ อยู่อีกหลายที่ครับ อยู่ทุกที่ครับ อยู่ทุกที่ครับ
ที่นี้เรื่องนี้รับบทเป็นอีกสักหนึ่งรอบ
ครับ
น้องต๋อง
สวัสดีค่ะ ฟิล์มรัชชานันท์นะคะ รับบทเป็นหลินค่ะ
สวัสดีค่ะวิวนะคะ รับบทเป็นจ้าโอค่ะ
สวัสดีครับ โอมภวัตครับ รับบทเป็นโด่งครับ
สวัสดีครับ นิวไตรครับ รับบทเป็นไม้ครับ
สวัสดีครับชิมอนครับรับบทเป็นแบงค์ครับ
ถ้าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นทางโรงภาพยนตร์หรือว่าตอนนี้ที่มีให้รับชมที่ Netflix ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นพวกเขาในวัยตอนปี 2540 ไปปลาย40 42 43ประมาณนั้น แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันซีรีส์ตอนนี้ให้พี่ณนนท์แบบว่าพูดหน่อยว่าแบบมันเป็นเกี่ยวกับอะไรตอนนี้
มันก็คือเกี่ยวกับเล่าเรื่องเรียกว่าอะไรเดียขยายเพิ่มจากภาพยนตร์อะไรเงี้ยปีที่แบบว่าพอทุกคนอายุ 30 กันแล้ว แล้วก็แบบเหมือนแบบกลับไป reunion กันที่แบบว่าที่สุโขทัยบ้านเกิดว่าแบบว่าเพราะว่าตัวต๋องเองต้องการจะเขียนนิยายเรื่องนึงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาต้องการที่จะกลับไป environment เดิมๆแล้วก็แบบไปหวนรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็รักแรกของเขาอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้ในซีรีส์คือเริ่มต้นที่ปี 2555
สองใช่
ก็คือคุณต๋องก็คือ
ถูกต้อง
คุณต๋องก็คือได้เป็นนักเขียนแล้ว
ใช่เป็นนักเขียน
ใช่ไหม
เป็นนักเขียนแบบเขียนบทละครตอนเย็นละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนแต่ยังไม่เคยแบบได้เขียนหนังสือของตัวเอง
เราในฐานะที่ยังไม่ได้ดูเวอร์ชันซีรีส์เนาะซึ่ง EP 1 EP 2 เขาก็ได้ on เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ ทีนี้เราอยากให้ทุกคนแต่ละคนละกัน พูดถึง character ตัวเองหน่อยตอนอายุ 30 ปีทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้าง attitude เปลี่ยนไปจากตอนที่แบบว่า
ตอนเด็กไหม
ตอนที่อยู่ในซีรีส์ไหมคุณโด่งหัวเราะเลย เริ่มจากคุณโด่งก่อนเลยถ้างั้น
โด่งตอน 30 ผมว่าเท่าที่ผมเจอกับตัวละครมาก็ไม่ได้ต่างกับโด่งตอนเด็กเท่าไหร่นะ ก็ยังเป็นคนใส่ซื่อเป็นคนน่ารักของเพื่อนๆ แต่แค่พูดภาษาอังกฤษได้ครับ
พัฒนา
คือพูดได้เลย
ตั้งแต่แรกเลย
เหมือนไป take course อังกฤษมาไม่แน่ใจใช่ใช่ใช่ครับ แต่ว่า character อะไรของโด่งที่ยังชัดๆ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
จะโอบางลูก
ก็ตอนเด็กๆเราตีกับไอ้ไม้ค่ะ ก็โตมาก็คือเลิกตีก็ไม่
ก็ยังตีอยู่
ก็ยังตีอยู่
แต่อาจจะตีแบบอีกแบบหนึ่ง
แบบไหนต้องไปดูแบบไหนต้องไปดูในซีรีส์นะ
ก็ผมว่าในตัวของ character ก็พอโตมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ใช่ก็เป็น คนบ้าๆเฮฮารักเพื่อนรักฝูงปกติเหมือนเดิมโตมานิสัยไม่ได้ต่างจากตอนเด็กมากครับ แต่จะต้องมีภาระความรับผิดชอบหน้าที่มากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่พอแบบมีแฟนเข้ามาดูแลก็หายเป็นสังคังเรียบร้อย
อืมก็แบบ
ใช่เพราะว่า
เอาจริงๆ
ไม่คือหมายถึงว่าก็เขาก็ย้ายบ้านเนี่ยเพราะว่าคือบ้านเขาทำไม้ใช่ไหมเขาเลยชื่อไม้ไงแล้ววันนี้คือหมายความว่าเวลาเขาซักผ้าเนี่ยมันก็จะซักผ้าอยู่ในบ้านมันก็จะทำให้แบบว่าเออเศษไม้เศษอะไรไปอยู่ในกางเกงอะไรเขาเวลาเขาใส่มันก็เลยแบบมันเลยเป็น character เขาไง
ใช่
เดี๋ยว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 มึงรู้เยอะกว่ากูอีกอะ
เอ้า
แต่พอ
มึงตอนเขาเล่ามึงไม่ฟัง
ไม่พอคุณพูดมาปุ๊บความจำผมก็กลับมาแล้ว
กลับมาเลย
ชิมอนดีกว่า
ชิมอนชิมอนเป็นไงบ้าง30เรา
สำหรับแบงค์ใน character 30 ไม่ได้ต่างจากตัวก่อนๆมากครับ เพราะว่าเหมือนแค่โตไปแล้วก็ไปทำธุรกิจ แล้วก็ยังคงหลงตัวเองอยู่ ยังคงแบบว่า
หล่อเท่
เออหล่อเท่แล้วก็ตามจีบผู้หญิงอยู่เหมือนเดิมครับ ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมอยู่
น้องหลินล่ะลูกน้องหลิน
หลิน
หลินเป็นไงบ้าง
หลินก็ยังคงเป็นหลินเหมือนเดิมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อุ้ยแต่เหมือนในหนังเขาแต่งงานแล้วปะ
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
ใช่ มัน
แต่ก็บอกไม่ได้ก็ต้องติดตามในซีรีส์
อุ้ยแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยดูหนังเราอยากแนะนำให้ไปดูหนังก่อนแล้วค่อยมาดูซีรีส์นะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีฉากหนึ่งอ่ะฉากที่ทากันจูบยังเป็นแบบฉากแบบติดตาตึงใจอ่ะไม่พูดดีกว่า ต้องไปดูกันเอง เออฉากนั้นนะ
แต่ที่เขาแต่งงานเขาก็มีเหตุผลของเขา
เห็นมาถ้าไม่ดูหนังก็ไม่รู้เรื่องเห็นไหม
ซึ่งก็ต้องไปดูในซีรีส์
ใช่เพราะว่าในหนังไม่มีบอก
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาต้องดูรวมกัน
ส่วนขยายไง
ใช่ส่วนขยาย
ส่วน
ส่วนขยาย
เพราะว่าสุดท้ายตอนในหนังคือจบที่งานแต่งหลิน
ค่ะอืม
ใช่
แต่ซีรีส์มีมากกว่านั้นค่ะ
ซีรีส์มีมากกว่านั้น
เหมือนแบบคนเขียนบทเขาแบบไม่ยอมอ่ะเขาใจแบบว่าเหมือนแบบผู้กำกับเขาแบบไม่จบอ่ะอยาก
ฉันจะใส่ detail
เอออยากให้มันแบบไปได้อีกเนาะคุณล่ะอายุ 30
ของผมเหรอครับยังรักคนคนเดิมอยู่ครับ
นี่
อันนี้คือซีรีส์หรือว่าชีวิตจริงครับ
ซีรีส์ครับ
เก่งมากเก่งมากที่ไปต่อได้
ซีรีส์ครับแล้วก็เริ่มมีงานมีเริ่มแบบทำงานเกี่ยวกับการเขียนบทนี่แหละ แล้วก็เป็นนักเขียนแล้วก็ตอน30ก็ไม่แก้ผ้าอยู่บ้านแล้วครับ
ใส่บ้างเถอะจริงๆแต่ว่าคุณพ่อยังแก้อยู่
ใช่ใช่ ไม่แก้แล้วเหมือนกัน
ไม่แก้แล้วเหมือนกัน
โอ้ยมีการพัฒนานะ
เจ๊แต๋วก็ไม่แก้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีการพัฒนาเรื่องของ
มันก็ผมว่ามันก็เป็นแบบ feel แบบหมายถึงว่าพอมันโตขึ้นนะพอมันก็อ่ะมันก็เริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นไงคือหมายถึงว่าพอเราอยู่มันเป็นความเคยชินที่ว่าโอเคเราอยู่ที่บ้านเราเห็นพ่อทำอย่างนี้เราเลยทำตามแล้วมันเราด้วยความที่เรา character เราเป็นคนที่ชอบความสบายมันเลยรู้สึกว่าโอเคมันก็ไอ้นี่แต่พอแบบพอไปเรียนกรุงเทพมาพอไปเจอมันไปอยู่กับเพื่อนอ่ะมันไม่สามารถอย่างนั้นได้มันก็แบบว่ามันก็เริ่มเป็นแบบว่าเรื่องความเคยชินว่าโอเค มันก็ไม่ได้ทำแล้วก็มันก็กลับมาบ้านอีกรอบมันก็แบบว่าโอเค เวลาอยู่บ้านมันก็จะทั่วไปปกติขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้สลับบทบาทกันไม่เกี่ยงเพศไม่เกี่ยงแบบฐานะรันดอนอะไรเงี้ยอยากเล่นเป็นใครเพราะอะไร
ผมอยากเล่นเป็นไอเปาครับ
อยากเล่นเป็นเปา
ทำไม
ซึ่งจริงๆแล้ว
เปารับบทโดยยูโรครับวันนี้ยูโรไม่ได้มา
ใช่โอเค
มีอีกคนหนึ่งที่ไม่มาแต่ character คือแบบว่าเป็น character น่ารักน่ารักกินเก่งอะไรอย่างงี้ครับก็อยากเป็น character
โตเนาะเวลา
ความคิด วิธีการพูดวิธีการคิดจะโตอะไรอย่างงี้ก็น่าเล่นดีน่ากิน
น่าเล่นน่าเล่นเลยคนนี้น่าเล่น
ถ้าน่าสนใจก็เป็นเปาครับจริงๆแล้วตัวละครเปาเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากคือในหนังอาจจะไม่ได้มีเปาเยอะมากผมว่าในซีรีส์น่าจะมีเปาออกมาขยายให้เห็นว่าความน่าสนใจของตัวเปาคือไงคือเปาเป็นคนที่เหมือนอยู่กับกลุ่มเพื่อนก็ ดูติงต้องดูเฮฮาไปกับเพื่อนนี่แหละแต่ว่าลึกๆแล้วเบื้องหลังจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่มีความคิดอีกแบบหนึ่งจากเพื่อนๆแค่เขา blend ตัวเองให้อยู่กับเพื่อนได้
แบบนึงนะวิวดูเครียดมากเลยอะ
เป็นใครดีวะ
วิวดูเครียดมากเลยอ่ะ
อยากเล่นถ้าไม่เกี่ยงเพศเลยนะอยากเล่นเป็นหลินนะ
อยากดูนะ
ใช่ไหม
อยากเห็นนะ
ใช่เป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็อยากแบบโดนลุมจีบบ้างอะไรเงี้ย
ด้านล่างเป็นไงบ้างคะด้านบนเขาเคลียร์ mission ไปละ
จังเลยอ่ะ
เรื่องอะไรผมเรื่องอะไร
นนท์
มีใครอยากเล่นเป็นไม้หน่อยไหม
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
ผมอยากเล่นเป็นครูสมหมายครับ
ครูสมหมาย
ใช่
ยังไงนะแบบช่วย recap ครูสมหมายให้ฟัง
ครูสมหมายก็จะไม่เหมือนครูประจำชั้นแบบสมัยก่อนอ่ะชอบแบบชอบดุชอบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็แบบรักลูกศิษย์เลย
เราอะรีบโตจัง อยากเล่นเป็นคนโตแล้วอะ
ไม่หรือว่า character นั้นมันก็น่าสนใจ
น่าสนใจดีนะ พี่ลินล่ะพี่ลินได้ไหม
น้องฟิล์มอยากเล่นเป็นต๋อง
อยากเล่นเป็นต๋อง
ใช่รู้สึกว่าตัวหลินมันใช้เหตุผลในการกระทำอะไรอยากลองเล่นเป็นแบบคนที่ใช้ความรู้สึกนำบ้าง
เอ้ยน่าสนใจ
เพราะว่าบางทีต่องมันต่องในช่วงอายุวัยนั้นเนาะมันแบบมีช่วงสุดโต่งเนาะแต่เรามันดูเป็นหัวหน้าห้องอ่ะเรามันดูคอยจดชื่อเพื่อนอ่ะเป็นคนที่เพื่อนจะกลัว
อุ้ยอยากเครียด
อยากเล่นเป็นแบงค์แล้วกันค่ะ
อยากเล่นเป็นแบงค์
มีความมั่นใจในตัวเอง
แบบ
เป็นเรื่องที่ดี
ด้วยใช่ไหม
เหมือนจะผิดนะในเรื่อง
มีความมั่นใจที่ดีน้องแบงค์เนาะ
ชื่อเรื่องมันชื่อรักแรกโคตรลืมยากใช่ไหมแต่ว่าเราอยากรู้ว่าช่วงเนี้ยมีใครได้ทำอะไรที่แบบเป็นครั้งแรกบ้างไหม
นี่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้ง
นี่ไง
เอาเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งงานวันนั้น
ดีครับ happy ครับ
happy ดี
ก็ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างครั้งแรกอะไรเงี้ยแบบวาง คิด concept ทุกอย่างแล้วก็ วาง sequence คอนเสิร์ตเองหมดอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบ ก็เหมือนควบคุมการผลิตประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินว่าโตเกตก็
ไอ้นะ
เยอะมาก
โตเกตเยอะ
ไวรัล
ใช่
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ใช่ใช่ก็เอามาทำอะไรสนุกสนุกกันไอ้นี่ชิมอนก็ไป ใช่ก็รู้สึกว่าก็ happy ดีครับได้จัดคอนเสิร์ตในสเกล
เป็นโซโล่ครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอเคมัน happy มากๆ
เล่นละครเวทีครั้งแรกครับผม
เรื่องอะไรกับบอกได้ยังเรื่องอะไร
คอนเสิร์ตณนนท์ครับ
อ๋อ
เขาเลย
ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหม
เคยทำแต่ว่าตอนเด็กๆมาเลยครับเป็นสเกลแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่ครั้งแรกที่แบบ ธันเดอร์โดม
ตื่นเต้นปะ
ตอนแรกไม่
ตอนแรกไม่
แต่พอ
ขึ้นเวทีนี่เหงื่อแตก
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชอบไหมถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกเอาไหมรับไหมรับงานละครเวที
รับครับขอตังค์เพิ่มด้วย
เฮ้ยทำไมสะกิดเนี่ย
สะกิดหลังนะ
ยอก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 
ได้เพื่อนได้ผมจะลงไปดูเรื่องนั้นให้ครับ
ฟิล์มมีร้องเพลงครั้งแรก
เฮ้ยเพราะนะเพราะ
ร้องเพลงครั้งแรกเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
รู้บ้างไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสได้รักเธอไหมจะกอดเอาไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไป อีกเลย
ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรก เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบรู้ว่าอุ๊ยเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของเรานะเพราะว่าเวอร์ชันแรกมันแบบไวรัลมากอ่ะ
เซนเซอร์ตัวเองเหรอ
มึงเข้าใจคำว่าเพลงแห่งปีป่ะ
ต้องบอกก่อนว่าฟิล์มเป็นคนที่มีกำแพงกับด้านการร้องเพลงแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ชอบร้องนะชอบร้องแต่ว่าไม่เคยร้องแบบต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ไปออกอีเวนต์มาใช่ไหม
ใช่แล้วก็กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไม่เคยมีใครได้ยินอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะร้องคือต้องร้องอยู่คนเดียวหรือว่า
safe zone
ใช่ถ้าเกิดว่าคนอื่นจะได้เห็นก็คือต้องเห็นผ่านโทรศัพท์ที่ตัวเองถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่
นิดแหละเรา
เป็นคนขี้กังวล
เป็นคนขี้กังวลแต่ทำได้ดีนะพี่ฟังแล้วพี่ฟังมาแล้วทำได้ดีนะ
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยค่ะมีเวอร์ชันของน้องแล้วนะคะออกเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะคะ คนอื่นล่ะไม่มีแล้วครั้งแรกอยากฟังนีโออยากฟังเรื่องเด็ดๆอ่ะ
สนุกแน่เลยอ่ะ
ออกจาก comfort zone ครั้งแรก ส่วนเป็น
เรื่องอะไร
ส่วนส่วนเป็นเรื่องอะไรไปติดตามเอาในอินสตาแกรม
เรื่อง detail หน่อย
ผมไม่ขอขยายความดีกว่า
พี่โอมมีอะไรจะแชร์ไหมคะ
เอาเป็นผมว่าผมไปลงสนามแข่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกครับ
หลายๆคนก็ได้ทำกิจกรรมที่มันโตขึ้นเนาะตามช่วงวัยอายุก็เหมือนแบบในซีรีส์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะรักแรกโคตรลืมยาก The Series ค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเวลา 20:00 นทางช่อง GMM 25 ค่ะ แล้วก็ติดตาม
แล้วก็ทาง YouTube นะครับย้อนหลังนะครับทาง GMMTV Official นะครับพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับผมแล้วก็มี MV Side Story นะครับของเพลงรักแรกนะครับผมแล้วก็มี MV ของฟิล์มที่เป็นเวอร์ชันฟิล์มใน GMMTV Record นะครับก็ไปฟังได้ครับ
ฝากซีรีส์น้องๆด้วยนะคะ
ใช่ไปดูกันไปดูกันแล้วก็มาแบบเขาเรียกซึมซับบรรยากาศความเป็นรักแรก
มีความ nostalgia สูง
ใช่ไหม ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ขอบคุณน้องๆมากๆที่ให้เกียรติพวกพี่เนาะพวกพี่ก็ติดตามดูผลงานหนูๆกันมาตั้งนานนมเป็นทศวรรษแล้วแหละ เนาะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปกับทุกๆผลงานนะคะ แล้วก็หนังหน้าโรงก็จะยังอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเทปหน้าเราก็จะกลับมาพบกันอีกในวาระแบบนี้อีกครั้งนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์กด Subscribe แล้วสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ติดตามชมรักแรกโคตรลืมยาก My Precious The Series ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมทาง YouTube GMM TV เริ่มตอนแรก 21 มีนาคมนี้